ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊าอยู่ไหน เดินไปหาหน่อยดิป๊าป๊าอยู่ไหน
รอเลย
โอ้โหว้ายป๊าป๊าล้มเลย
ป๊าป๊าลง
เวิร์นมาดูป๊าป๊า
ป๊าลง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  ป๊าป๊าเห็นลงเอ้าป๊าป๊าตัวปลอมหนิ
ป๊าป๊าตัวปลอม
จริงเปล่าหญิงป๊าตัวปลอมไหน ป๊าป๊าไม่ตัว
เอ้ยเดี๋ยวป๊าป๊าเจ็บนะ
ไม่ใช่ ป๊าป๊าลงป๊าป๊าตัวปลอมป๊าป๊าตัวปลอมเห็นเปล่าอยู่ข้างหลัง
อ๋อเหรอแล้วป๊าป๊าตัวจริงไปไหนล่ะครับ
เอาไปข้างนอกครับ
เอา
ป๊าป๊าตัวจริงเนี่ยป๊าป๊าตัวจริงของคนเดิมเลย
เอาวางดีๆดีๆ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเจ็บเอาว้ายป๊าป๊าลงทับเลย อย่าถีบนะอย่าถีบนะ
ป๊าป๊าตัวจริง ป๊าป๊า
ว้ายป๊าป๊าล้มเลย
ใส่หัว โอ้ย โอ้ยหน้าฉัน
อุ้ยไม่เอาลูก
ป๊าเลย ไม่ครับนี่คือป๊าป๊าของจริง
อะไรนะ
ไหนลองเรียกป๊าป๊าดูดิ
ป๊าป๊า โอ้ยป๊าป๊าบอกว่าอินเก่งมากเลยดูป๊าป๊าทำมือดิ
ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ครับ
นู่นนู่นนู่นนาฬิกาอยู่นู่น เกือบ5 โมงละเกือบ5 โมงละ
ได้
อินทำอะไร